อ่า สองกล่องครึ่ง
สองกล่องครึ่งแบบเหล็กอย่างเดียวไม่มีอะไรเลยเหล็กล้วนๆเลย
อืมงั้นก็ไปนั่นก็ได้ทีศูนย์ ไปไหนก็ไปอ่ะ ทำละผมจะไปไหนก็ไปอ่ะ
ไหม
เฮ้ยเจอปืน
เอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ อ่ะขึ้นไม่ได้
ออกไปข้างนอกก็ได้ เออ
อุ้ย candy น้ำตาล
อืมพูดอยู่นะ
อยู่ตรงโน่
เอาขึ้นนะ
เห็นเขาบอกว่าเหมือนตอนนั้นใครบอกกูแล้วนะที่แบบกู้ระเวลา เวลา pick lock มันต้องกินอะไรก่อนนะ pick lock อะน้ำตาลปะหรืออะไรนะ
ทำไม
มือสั่นไงมันทำให้ pick lock ดีขึ้นน้ำตาลหรือเปล่าวะ เออน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลไม่ใช่แคลเซียมแคลเซียมเหรอ
แคลเซียม ไงกูมั่ว
น้ำตาลไม่ใช่เหรอ
กินมึงไม่ขึ้นนะ
รอโก้อยู่นั่นนะกูขอกินน้ำตาลก่อน
อืม
ใคร
มึง
อัน
มัน
จะปิกล็อก
เขาหมายถึงกินน้ำตาลในชีวิตจริงหรือเปล่า
มึงปิกล็อก
เออ
มึงปิกล็อก ไอ
pick lock
ของที่ต่ำกว่า iron นี่มึงกลัวมือสั่นเหรอ
ไม่โกไงโกอ่ะกูกำลังคิดอยู่ว่าอะไรแล้วว่าที่มันช่วยทำให้มือไม่สั่น
อืมไม่แล้วมึงบอกขอกินน้ำตาลก่อนมึงจะไปปิกล็อกกูที่ไหนนี่
ไม่ใช่กูกินเฉยๆวิตไอ้ธาตุมันไม่ถึง
อ๋อ ขึ้นเดียวโอ้
เอาของใส่เข้าไปในรถ
ก่อนดิคิมรอรู้จักคำว่ารอไหม
อืม
แว่นมึงช่วยคิดได้อะไรแล้ววะ
โอเค
อะไรนะคิม
มึงไม่ใส่ไปในกล่องอ่ะโอเค อืมไม่ต้องเก็บผ้ามาก็ได้หมวกนี่ทิ้งไปเถอะ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้ย flare อีกเออเอาไม่เอาไม่เอา เอาละ
เอออย่าเอาเสื้อผ้าไป
น้ำตาลน้ำตาลเหรอ
เออ
ไอ้การ์ดไอ้วอนไอ้ไผ่
ครับ
ว่าอ๋อสภาพเอ้ยว่า
กี่โมง มันจะมากี่โมง
อืม เสร็จกี่โมงแล้ววะ
แล้วไอ้ตอนนี้เคยไผ่ไม่ได้อยู่บ่ล่ะ
ถามให้หน่อยเลย
เดี๋ยวกูถามให้วันขับรถ
กระสุนไม่ไหล ไม่มีกระสุนอ่ะ
ใครยิงเลย กัด
โอ้
ขอกระสุนหน่อย เอ้า ปืนหายไปไหนแล้ว
เปิดประตูสวนอาเซม คิมไปได้ไหนก็ได้ คิมจ๋าคิมเปิดประตูให้หน่อย
โอเคโอเคโอเค
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เสียงคนชื่อบอล
มา ไปหมด
ใช่ก็ไม่ต้องลงก็ขึ้นก่อนไม่ต้องลง ก็ไม่ต้องลง อ้าว โอเค ก็ขึ้นก่อนนะ
เราเอา เราซื้อเกราะมาอัพรถดีไหม กันกระสุน
ถ้าตามอิงตามเซิร์ฟเก่านะประมาณหมื่นนิดๆแต่งเต็ม
ทั้งเซ็ตเหรอ
ใช่
เอ้ยหมื่นนิดได้จ่ายได้หมื่นนิดอะ
คิดว่านะ
คุ้ม
งั้นโกโก้ฟาร์มนั้นไปนะ
ใครชื่อเฟซแล้วนะเจษฎา ถ้าโทรมันจะรับสาย
ก็ยิงได้ไหมล่ะ
อย่ายิงอย่ายิงเลย
ไม่ยิงธนู
อ๋อยิงธนูใช่ใช่ใช่
ไอ้โก้ลืม
เยี่ย
<laughs> เฮ้ยเหรอ
เยี่ย
เนี่ยขวดรถพังหมดแล้วเนี่ย
เยี่ย เยี่ย
รถเป็นร้อย
เยี่ย
โอ้ยจะตาย ลงไปฟาร์มข้างล่างก่อนก็ได้ขึ้นรถก่อนนะ จะฟาร์มข้างบนเหรอ
ขึ้นรถ
ข้างล่างเหรอ
ไล่จากข้างล่างขึ้นบนนะ อ้าว
ไผ่บอกไม่อยู่บ้านจ้า ไปเที่ยวกับเมียอยู่เนี่ย
เอาได้เทคนาย เพิ่มมาอีกกระบอกเหรอ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยมีเทคนายสองกระบอก
อ๋อไปซื้อข้าวบอกว่าไปซื้อข้าวให้ที่บ้านแน่เลยกลับให้ถามเดี๋ยวให้ถามให้กลับตอนไหน
อืม
จ้าลงไปฟาร์มได้เลยปิดประตูด้วยเด็ก
นี่ไม่งไปซื้อข้าวแถวไหนวะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรนะ ก่อนหน้านั้น
ไม่
กูจะพูดไม่
ไอ้ไผ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนหน้าไผ่กูจะลืมแล้วกูจะพูดเรื่องอะไร
ๆตอนจะชมว่ากูหล่อ
เออ
ฟาร์มเหล็กฟาร์มสร้าง
เอ้ยวันนี้วันอะไรนะวันนี้วันศุกร์วะ
วันนั้นสุก
อ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่เรื่องตังค์ไอ้หมื่นกว่าบาทนั้นไอ้หมื่นกว่าในเกมมันไม่ต้องห่วงหรอกโคตรน้อยอะ
จริงครับ
ฟาร์มเมอร์เกอร์กูเข้าได้ทีละหมื่นอะแค่นั้นแหละ
คือมันแอคอะ
15,000เออโหดแค่นิดนึงอะ
ตอนนี้พี่มีตังค์เท่าไหร่พี่
เออตั้งเท่าไหร่
ก็เซิร์ฟเอ้ยกูยังไม่ทันขายของเลยเฮ้ย
เอ้ยเจอเดลล็อกให้เก็บไหมเอาไปล็อกรถอะ
เก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บ
ของดีของดี
มี VCU ล็อกแล้วเนอะ
ล็อกบ้านแม่งเลยแล้วโดนแบนอะ
อืม
อืม
แต่กูเห็นเซิร์ฟหนึ่งไม่รู้ทำได้
ล็อกบ้านสามล็อกบ้าน 10 ชั้นอะเดี๋ยวล็อกอะ
ล็อกบ้านไม่ได้พี่เหรอเดลล็อกเขาไม่ให้
อืม
ก็ตัวเธอ
หาฟาร์มเหล็กฟาร์มลงฟาร์มเหล็ก
โอ้ย ตาลายตาลาย
อุ้ยเจอของดีถังน้ำมัน
บาเลตเหรอ
ไม่ใช่ Barrett อะไม่รู้ว่ากูรู้สึกว่าการเจอ
ของดีของดี
Barrett เหมือน ก็ดีใจแหละแต่ก็
อืม อืม
แต่ถ้ามึงไป search ไปแล้วมึงจะดีใจสุดๆอ่ะ
อ๋อเซิร์ฟออสเหรอ
อืม
ใช่โซออนหายากมาก
เออเซิร์ฟออสอะใช่ <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยเซิร์ฟออสนั่นแม่ง กรีดลั่นบ้านอะเจอ Barrett กระบอกหนึ่ง แต่เซิร์ฟคูณห้าก็จะแบบว่า
เสียงผิด
แต่มันปรับแล้วแล้วก็คูณสามไอ้เหี้ย
อืม เอาเซิร์ฟเนี้ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงเซิร์ฟเนี้ยเซิร์ฟออสอะ
อ๋อปรับแล้วเหรอ
ออสซี่นะ
อืม ก็ที่กูบอกกูมีตังค์เยอะๆเพราะกูเข้าบังเกอร์ที่กูได้สกาทีละสี่กระบอกอะ
หายไปแล้ว
เอามาจากไหนเนี่ย
ของเฟ้ออะตอนนั้นสการนี้ก็ต้องขายทิ้ง
เฮ้ย ว่าไม่ใช่อะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่สกานี่ห้ามขายทิ้งอ่ะ
แจ้งเฉยๆคิมมัน
ใครเอาผ้าคลุมเขียวไหมมีหมวกเวียดนามด้วยฮะ
ไม่ใช่ อืม
เวียดนามบอย
คาบกล่องเพิ่มแป๊บนึงอ่ะ
ไอ้พวกหมวกเก็บไปขายก็ได้นะราคาดีอยู่ ขายบอก
อืม
ของเต็มเดี๋ยวเก็บก่อน
มาคาบของ มีลีดไหมหาลีดอะไรมา
ไม่เจอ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 
ไอแลนด์บอยหิวข้าวอ่ะ
ในห้องโรงช่างไหมอ่ะเออ
เกมหรือชีวิตจริง
ในชีวิตจริง ยังไม่กินข้าวเย็นเลย
อ้วนไง
อ้วน กูเพิ่งแดกข้าวเช้าข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กิน ชีวิตอดอยาก
อ้วน
อ้วน
โอ้ยไอ
ชีวิตอดอยากมาก
ไอ อะไรเคียอะไรแล้ววะ ซองธนูกูขอเลยแล้วกันนะใส่แม่ง
เอาเลย
อืม
ขอ
ย้ายมันอยู่ในมือคิมแล้วเหรอ
อืมอยู่ในหลังกูไง
ใช่อยู่ในหลังมาละ
ใช่กระดูกสันหลังอันใหม่
กระดูกสันหลังอันใหม่แล้วด้วยไอ้เหี้ย
มันเบี้ยว
ซาโยเนตาซีฮีตาโอมากาติตา
ดูแต่สภาพเนี่ย อืม
อืมกูเจอ TNT แล้วเราต้องการ TNT กี่อันดีจ๊ะ
สี่ลูกต่ออันมึงสี่ลูก
10 อัน
กูต้องการ20อ่ะกูต้องระเบิดบ้านทั้งหลังอะ
ไปเหมืองไง คนเต็ม
เออเหมือนยังไม่แวะเลยค่อยแวะตอนกลับ
อืมไว้ตอนกลับไว้ขากลับ
มันเป็นล้านเลยนะเหมืองเนี่ยไอ้เฮีย
แล้วระเบิด
ไม่เหมือน TNT อะ
ก็เหมืองเทีย
เวลา
คนไม่เยอะเหรอคนเยอะดิ
กูว่าคนไม่น่าเจ๊หรอกป่านเนี้ย
แล้วใครมันเอาของมาใส่ในรถอีกแล้วเนี่ย
มันคงไม่มี อืม
เพราะว่าตอนเนี้ย
มึงยิ้มอ่ะมึงขำอ่ะ
ปัจจุบันกี่โมง
อ่า
อุ้ยเชี่ยเจอไอ้เฮีย
อะไร
อะไร
MK18 เย็ดเค
อืม
เอาดิเอาดิ เอาไประเบิดบ้านในกัดแบบ เบิ่มบ้ามสไลด์เฮ
ไอ้กัสตกใจกับสิ่งที่เห็น
เราไม่ได้แบบจัดกล่องมาแล้ว รวบรวมเลย
MK18 นี่มันใช้ Mac M5 ป่ะ
แม็ก
M16
เออ
F16เลยไปได้ไหม
แต่ VHS อะใช้ของ VHS เอง เจอ AKS ร้อน เจอ MK18 ละในการ
ของก็ดีไอ้เฮียสภาพดีด้วยนะ
ดีแค่ไหนไหนก็ดี
อืม
84แต่ก็แพ้หัวใจอย่างเธอดิ
เย้สกัดแม่งคมอ่ะ
เป็นไง
นักร้อง
โอ้ยอะไรที่เพ้อยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน
ไอ้ที่ฟันสกัดก็ฟันเก่งตลอด
เออใช่เหรอ
ไม่ใช่
อยู่ใส่ของก่อน
อ้าว
เอออยู่แล้ว พอไม่มีของให้ใส่แล้ว
แล้วทำไมไม่ได้
ไหนไม่อ่านแชทแล้วอ่ะ
ก็ไปอยู่ข้างนอก หาสาว ในโรงนี่หายยังอ่ะ
ดูไหน
ไอ้ที่มันเป็นคล้ายๆอู่ซ่อมรถนะ
ยัง
อูดซ่อมรถ
อะไร
ใช่ ที่มันบ้า
อูแม็กอะ เบนเจนิสัน
แมคโดนัลด์อ่ะ
แมคโดนัลด์ เหี้ย
เบนเทนิสันแมคโดนัลด์วะ ไม่ธรรมดานี่รุ่นนี้นี่
ฮะไม่ใช่ธรรมดา
Eat you
อืม
วันนี้นะ
เอาแล้วหนีมาวิ่งไหมโดนกูฟันคือเหี้ยอะไรกู
ซอมบี้มันเยอะเกินไปอ่ะ
silver rock ให้เก็บ silver rock เอาไหมอะให้เก็บไว้ไหม silver
เอาก็ได้
เก็บก่อนเรายังไม่ค่อยมีหรอก เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเจอ lead ละ
เออ
ยิงไม่โดนเลยอะ
อืม กูนี่กูอุตส่าห์ทิ้งธนูเหล็กให้นี่มึงใช้ธนูไม้อยู่
<laughs>
เฮ้ยถ้ากูไม่ใช้กูใช้เองนะกูไม่มีธนูทีเฮีย
อืม ได้ลูกธนูลูกธนูเหล็กอะ
เป็นละ
ซิลเวอร์ล็อกเอามาก่อนก็ได้ดีกว่าไม่มี
เก็บมาละเดี๋ยวขอฟังเอ้ยเจอสองอันละ เฮ้ยที่นี่มันมีตู้ธนาคารอยู่ป่ะทำบัตรก่อนนะ
มี เดี๋ยวกำลังจะฝากตังค์ให้ครอบครัว
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเราก็ไปเอาโพสอยู่ดีปะ
ทำไมไม่จำ
น่าจะ
เอ้ยทำเดี๋ยวไม่ทำการ์ดเดี๋ยวเผื่อตายไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันรูดบัตรกูหมดตูดดิ
อ่า หมูหมู
ยิงอีคิวได้ให้20
ไหน
รูปอะไร
ใส่เนี่ย
เฮ้ยบ้าแล้วนี่ใส่ไม่ได้
อืม
โอ้ยอ๋อถ้าฉันขา
อะไรอะไรเนี่ย
ใส่เลย
เดี๋ยวเราออกนอกเขตหนาวหรือยังอะ
อืม
ตกลง
เดี๋ยวเราจะออกนอกเขตหนาวหรือยัง
น่าจะยังเดี๋ยวต้องไปขายเอาโพสเขียนหนาว
เราไม่เป็น
อืม
ใครเจอตะปูอีกไหมอะกูหมดแล้วนะตะปูอะ
ในกล่อง
มันไม่มี block of nail มีเอากี่อัน
นั่นน่ะรวมกันน่าจะ เหลือสามห้าห้า
เฮ้ยไอ
สี่
ดัฟเฟอร์
อ่าขาดทูบล็อก
เอาให้กูใส่ล็อก silver เลยปะใส่ล็อก
เออใช้หมดเลย ขาดทูบล็อก
บูท็อก
อืม
ตัวบล็อกในรู้สึกกูเจออยู่หัน
รูบล็อก อืม
เอาไปใส่เดี๋ยวกูจะได้ใส่ล็อก
อยู่ในกล่องอ่ะ
มันมีกล่องหนึ่งเรายังไม่ใส่ล็อกปะจำได้เหรอ
ใช่
ใส่ไปแล้ว
ไม่ยังไม่ได้กล่องนี้ยัง
บูท็อกบูท็อก หาอะไรกินดีกว่าออกล่า ลาไฟเดย์ไน
อืม เจอ metal detector อีกแล้ว
ครอบครัวชิงช่อง
ไอ้แว่นมี ใบขับขี่แล้วนะแว่นอะ
ยัง
ยัง
แต่มีใบขับขี่รถเครื่องบินแล้ว
อืม